เรามีด้วยกันทั้งหมดสามตำแหน่งนะ มีลูกค้า นักขายและก็นักธุรกิจนะ มี customer ก็คือลูกค้าจดเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะวาดบนกระดานให้ดูนะ เขาจะมาช่วยเราขายก็ได้นะ นะครับ เอาง่ายๆนะถ้าแบบให้ไม่งงนะ customer ก็คือลูกค้านะ เซลแมนก็คือนักขาย ซี อี โอ นะ ซี อี โอ ก็คือนักขาย และก็นักสร้างธุรกิจ ให้เข้าใจง่ายๆ นะครับให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าแบบภาษาเข้าใจง่ายๆเลย ลูกค้าก็คือคนที่มาซื้อสินค้ากับเรา โอเค เซลแมนก็คือคนที่มาช่วยเราขาย ซี อี โอ ก็คือคนที่มาช่วยขายและมาช่วยสร้างทีม เข้าใจง่ายๆ อ่ะพิมพ์มาย่อยมาเลย ลูกค้าก็คือคนที่ซื้อสินค้าอย่างเดียว โอเค นักขายเซลแมนคือมาช่วยเราขาย มาช่วยเราขายมาช่วยเราขาย ซี อี โอ ก็คือขายของด้วยแล้วก็ช่วยสร้างทีมด้วย